เย้ปรบมือ เป็นความรักมากเลยอ่ะร้องกันทุกคนดูดิ เดี๋ยวเก่งมากลูกปรบมือ ฟินเนาะฟินเนาะ happy เบอร์สุดตัวจะแตก ดูหน้ามัน อันนี้ก็คูมตา เอาโดนตัวเองมาพูดเลยมึง มาพูดเลย ไหนเป็นไงเยอะเนี่ยสวรรค์บลาดูดิโดงกันทุกคนน่ะดู ไหนมา
ขอบคุณแม่ ทุ่งนาขอบคุณแม่มากเลยแม่คลอดหนูออกมาแล้วแบบ
กอดกูกอดมึงตอนไหน มึงกอดตัวเอง
แม่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนหัวใจลูกใหม่เปลี่ยนร่างลูกใหม่ แม่เปลี่ยน เหมือนลูกได้เกิด ใหม่ ในร่างเดิม ลูกพบความสุข สิ่งที่ลูกตามหาลูกพบแล้วแม่ลูกขอบคุณแม่รักแม่นะ
เอาไปเลย เอาไปเลย เอา อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
แม่ได้แล้วนะ
นี่เราไลฟ์แล้วเนี่ยไลฟ์แล้วเนี่ย ไหนเด็กๆฮัลโหล เย้ สวัสดีลูก เย้ ไหนเป็นไงชอบไหมฟินไหม ดูดิร้องกันทุกคนเลยดูคุมหน่อยมาคุมหน่อยมีนิ้วเดียวแหกแหก แหก เอาแขนหน่อยก็ได้ไหม ไหนเป็นไงทอน น้อง
น้องมาเองอ่ะ
น้องเองถึงน้องคนเลย ดูดิ ไฮไวมากเลยใช่ไหมฟินมาก ท้องไม่ไหว
มันยกระดับสุดๆเลยก็เก่งมากเลยนะ จะน้องอีก เก่งมากเลย เดี๋ยวพูดอะไร
มันยังไงนะ
มันก็ออกมาด้วยเลย
ยังไงเดี๋ยวพูดอะไรออกหมา มันยังไง ไอเด็กๆพูดหน่อยดิเป็นไงเด็กๆชอบไหม ชอบไหมเด็กๆเป็นไงไหนเล่าบรรยากาศให้ฟังนี่มันเป็นยังไงเนี่ย
คือ moment เนี้ยมันถูกสร้างไว้มาก่อนอยู่แล้วอ่ะ มันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเจอแบบ moment นี้อ่ะมัน
ก็นี่ไงลูกก็ซานตาซอสให้ตัวเองอยู่นี่
ชัวร์มากๆอ่ะ
ซูมอีก
ไหนเด็กๆเป็นไงรู้สึกไงคะร้องทำไม
เหมือนว่าเมื่อกี้ออกไปข้างหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคะว่า แววตานางฟ้าทุกคนสวยงามแล้วก็เปล่งประกายแบบไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วมันไว้สูงมากๆนะคะ
อะไรนะ
ไอ้คุณ คือตอนอยู่ข้างในก็ไว้ก็สูงแล้วนะคะแต่ว่าพอไปข้างหน้าไม่ได้ตั้งใจจะไปร้องไห้ จะไปเอาของขวัญ แล้วก็อยากได้ซันต้า
อยากได้ซันต้าอยากได้ซันต้ากลับบ้าน
ซอสที่แบบว่าเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงที่คุณครูทำที่คุณครูไลฟ์ตอนปีใหม่อ่ะที่คุณครูได้อ่ะ
ที่อยู่ในห้องเลย
ที่อยู่ในห้องอ่ะดูเป็นสิบสิบรอบอ่ะ แล้วเสร็จ โดนเองเลยแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะร้องอะไรขนาดนี้ ออกไปข้างหน้าแววตาทางฟ้าทุกคนคือสวยงามมากๆแล้วก็แบบแววตาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทุกคนมีความสุขไว้แบบสูงมากๆเลย
นั่นคือแววตาของตัวเองด้วยหนึ่ง
โอ้โห คือแบบ
น่ารักอ่ะ มีใครอยากจะพูดอะไรไหมในหน้าไลฟ์
คือการเห็น แววตาของตัวเองที่มันเปลี่ยนไปมันก็เลยเห็นทุกของทุกคน ที่มันสะท้อนจากตัวเองไว้ที่มันยกขึ้นเห็นไหมขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ ครูสอนยังหัวใจยังสั่นสะเทือนนั้นมันเป็นตึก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 เลยนะจริงๆ
ก็ ใช่เหมือนยังเต้น ตึก ไปข้างหน้านี่คือทุกคนโอ้ แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงมันบอกไม่
สว่างกระจ่าง
มันอธิบายไม่ได้จริงๆที่บอกชอบมากเลยแล้วก็คือแบบ ความรู้สึกได้บอกว่าร้องไห้ออกมาแบบมันปิติแบบจริงปิติจริงๆมันล้นไม่รู้จะพูดยังไงมันล้นมากๆเลยคือแบบทุกอย่าง
มันล้น จริงๆ
คือก่อนหน้านี้ก็ว่า มันปิติแล้วนะแล้ว พอโมเมนต์นี้มันยิ่งแบบปิติมากไม่รู้จะหรอกไม่รู้จะอธิบายยังไงคือไม่น้ำตามันไหลออกมาเองอะ เหมือนซอสมาเจอกันจริงๆ
นี่ไงก่อนที่เรียนเป็นคำถามที่ว่าทำไมทุกคนที่มาเรียนสดถึงร้องมันก็ได้รับประสบการณ์เลย
นี่ไงเป็นคำถาม
ว่าทำไมทุกคน ที่มาเรียนสดถึงร้องได้อะไรได้ขนาดนี้เนี่ยก็ได้มารับประสบการณ์ด้วยตัวเอง
ก็มันล้นเหลือมากมันล้นเหลือแล้วก็แบบมันนี้คงจำไปตลอดคือแบบเป็น moment ที่แบบ เป็นสวรรค์นี่เป็นมิติสวรรค์ คือไม่มีคำถาม
สิ้นสงสัย
สงสัย
สิ้นสงสัยได้รับคำตอบ
ฟินไหมฟินไหม ไหนหันมาหน่อยหันมาหน่อยโจหันมาหน่อยเย้ ดังตู้วันนี้ซานต้ามาแจกของแพงนี่เพิ่งได้ข้อ5ดูน้ำหูน้ำตา มี3 ล้านข้อ ร้องกันทั้งชาติ ชอบไหม
ชอบ
ชอบแล้วก็ตบให้มาเรียนหน่อยดิ เรียนก็แหม่ ตาก็ไปแล้วมา
ชอบไม่ได้แล้ว
ฟินไหมฟินไหม คุณครูดีใจด้วยนะ มันเกิดใครเนี่ย เห็นไหมวันเกิดใคร เกิดพวกมึงชัดๆวันเกิดพวกมึงทั้งนั้น
เกิดแล้วเกิดอีก
ร้องอยู่นั่น ว่าไง พูดอะไร นี่ไงออนน่ะ No comment No comment ไหนหนิงไงหนิงไงอย่าร้องนะไปครู ไอ้กล้องหน้าครูเนี่ยไป ไลฟ์สดอยู่นั่นน่ะ
อ่ะ
ไหวไหม
เดี๋ยวไปเข้าทางนู้นเดียว
หันกล้องหน้าแล้วก็ซูมหันกล้องหน้าแล้วก็ซูมหันกล้องหน้า แล้วก็ซูมลูกดูด้วยดิ
คือเหมือนที่ทุกคนบอกเลยคือ
เปิดจอ กลับจอ
วันนี้รู้เลยว่าแบบมันจะมี
กลับจอ
moment แบบนี้แล้ววายมันจะยกแบบ เอานะหนิง รู้ว่าหลายๆคนแบบเราก็มีมุมที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันปิติสุขมันมีความสุขอยู่กับตัวเองแต่วันนี้พอเวลาทุกคนมารวมกันนะ moment ของความที่มันแบบปิติสุขมากอะ
ดีเนาะ
มันไพศาลมากใช่ ใช่มันเทียบกับราคามนุษย์ไม่ได้เลย ถึงบอกทำไมว่าทำไมต้องมาไงทำไมต้องเอากายมาอะไรเงี้ยมัน vibration มัน คุณหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้เลย ซึ่งจริงๆหนิงก่อนที่มาก็ไลฟ์หน้าช่องแล้วว่ายังไงก็เจอ moment สวรรค์ที่แบบว่ามันอัปเกรดอะรอบนี้มันคือการอัปเกรดจริงๆอะ แต่ใครที่แบบตัดสินใจให้ตัวเองอะมันคือ moment ของ คนมันจะไปต่อคือจุดตัดสินใจจริงๆ
ใช่
จริงจริง
ผมมือเจง ดีใจด้วยนะ นี่แค่นี้ก็ฟินแล้วเนาะ
ใช่
เป็นอะไรที่แบบประเมินมูลค่าไม่ได้เลยนะ นี่ฮัลโหล ไงเฮ้ <laughs> ต้องแปลกๆนะเรา
เป็นกลับให้
เป็นไงชอบไหม
ชอบ
ไหนท้อนพูดอะไรหน่อยดิท้อนอะ
มันสวยงามอะแม่
กล้องหน้าให้น้อง ชอบไหม
ชอบ
ดีใจจังขอขยี้นะ ขยี้แบบไปเรื่อยๆแล้วก็พูดถึงแต่ความ
อืม
เนี่ยเนาะฟินอ่ะ
ใช่ฟินมิติสวรรค์มากๆ มันงดงามอ่ะ
นี่คานอะไรวะ คานไม่ติดสะบัด
มิติสวรรค์ มัน ฟินอะ ฟินมาก
ชอบไหม
ชอบ
ชอบมา เฮโดดีทุกคนดูนี่เพิ่งได้ข้อ5ดูน้ำตา แต่ละคน เหลืออีก3 ล้านข้อดู ดองทะเบียนชาติเลยนะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วรักทุกคนเลยอย่าลืมไปลงออนไลน์ย้อนหลังกันนะจ๊ะจะบอกว่าโคตรแพงจริงไหม ได้รู้แล้วฟินไหม มหาศาลไหม เกินมูลค่าจะวัดได้นะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาได้เป็นตัวเองที่แท้จริงมาแตะสวรรค์บนดินแล้วก็มา ส่งของขวัญที่สวยงามนี้ให้กับตัวเองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาด้วยรักรักทุกคนเลยอ่ะแล้วนะ ใครจะเรียนออนไลน์ไปติดต่อทีมงานกันว่าคลาสซานต้าซอสคลาสซานต้าซอสแพงมากนะลูกได้เห็นทุกอย่างแบบที่รอบสดมาเลยเนาะ ไปเก็บกันนะลูกใช้ได้ทั้งชีวิตเลยไปละบ๊ายบาย เย้